ได้มังตะโอกับยายตุ้งเต่งอ่ะ
อยากได้อะไรคะ ฮะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างแล้วก็ไปคว่ำไว้ค่ะ
หนูคว่ำอังนังแล้ว
ค่ะ คว่ำอันนั้นแหละค่ะ
หนูค่อยคว่ำอังนี้ยังล้างไม่เสร็จ
หนูล้างดีๆนะคะ
ค่ะ
ล้างจานนะคะ ไม่ใช่อาบน้ำนะคะ
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่นะเพราะว่ามันเอาไว้ล้างจานไม่ใช่จะอาบน้ำนะ
อ่า มันคือ
เสร็จแล้ว
มันคืออ่างล้างจาน ล้างเอาฟองออกให้หมดเลยนะคะ
หนูจะล้างตรงนี้
อืม
เปิดน้ำให้เยอะ
เดี๋ยวต่อไปให้น้องตังล้างเองทั้งหมดเลยดีไหม
ค่ะ
หนูชอบล้างจานเหรอคะ
ใช่ ป้าเอานี้ก่อน เอานี้ล้างก่อน
ไม่ล้างเสร็จแล้วก็ไม่ต้องเอามาสิคะ ทำไมเอามาล้างบ่อยจังเลย มันก็ไม่เสร็จสักทีสิคะ
ก็มันมีฟันอยู่
อะไรนะ
ก็มันมีฟันอยู่
อ๋อ มันมีฟองอยู่
ใช่เพราะว่าล้างนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะล้มสิ
เหรอ
ถ้ามันมันมีฟองนะจะล้างไม่เสร็จเลย
ค่ะ อืม
วะ ยะ
ล้างเสร็จไปเปลี่ยนเสื้อนะคะ
ค่ะ
เอาเสื้อเลอะเทอะค่ะ
ถ้าถ้าใช่มันเปื้อนแล้วพ่อก็เปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนชุดอีกด้วยนะ
อุ้ย เสื้อเราเหมือนกันเลยอ่ะ
<laughs> เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ไปคว่ำไว้ค่ะ
ก็ยังมีฟันอยู่
เออ พอแล้วพอแล้ว เขาช่วยไหมคะ
ไม่อ่ะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนช่วยนะเดี๋ยว
มาพ่อล้างมือพ่อ เออพอพอไม่ต้องใช้อันนี้ค่ะ พ่อล้างแล้ว อันนี้ไม่ต้องใช้
ไม่อ่ะ
อ่ะ ไม่เอา
พ่ออยากเอาของเด็ก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ของเด็ก ของพ่อไปเที่ยวของเด็กของครูให้หน่อยนะ
เออ เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อให้ค่ะ อ่ะ มา
เราจะเอาน้ำเนี่ย ลา
อ่ะ พอแล้วพอแล้ว
ลาดลงไป ลาดลงไป
ตวมตวมเตรียมเตรียม
น้ำ
โอ้ยสูงไป
ไข่
ไว้ข้างล่างสิคะ
เจ้าน้ำตัวใหญ่อยู่ไข่กระงองก็จะ
กระตึบกระตึบไป
ไป ก็จะ
กระตึบกระตึบไป
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
มันสูงพ่อใส่ให้มา
เดี๋ยวน่าจะมาใส่เองไม่ต้องค่ะ
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จคะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ
เหรอจะเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
พ่อล้างก่อน
ต้องล้างจานเดี๋ยวพ่อน่ะถ้าพ่อเล่นนั่นน่ะแล้วจะไม่เล่นกับพ่ออีก
ฮะ อ้าวทำไมล่ะคะ
หนูก็ไม่เล่นกับพ่อพ่อ
พ่อถ้าพ่อไม่ให้ล้างจาน
พ่อ
ก็จะไม่เล่นกับพ่ออีกแล้วเหรอคะ
ได้
พ่อดีใจมากเลยอะค่ะ
พ่อดีใจเหรอ
ดีใจสิ ดีใจที่น้องตังไม่เล่นกับพ่ออีกแล้วค่ะ
พ่อก็ดีใจถ้าพ่อหนีออกจากบ้านนะแต่ก็ก็ไม่มีพ่อก็เสียใจ
ฮะ เร็ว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  เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พ่อไม่ต้องไม่ต้องมันนะ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
หนูยังจะล้างในกล่องนะ
ไปแล้วพ่อจะไปแล้วนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอันนี้วางไว้ตรงนี้ค่ะ มาอันนี้มาพ่อวางไว้ให้มันสูงมันสูงหนึ่งสองสามเสร็จแล้วชัยโย
เอาละ
bye bye ก่อน bye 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 bye
บ๊ายบาย เอาละ
โอ้ยมันสูงมันหนัก
พ่อ พ่อพ่อช่วยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยนะกันหน่อย
อันนี้เอาไว้ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเอาไว้ใช้อีกค่ะ